สวัสดีนะครับ ถ้าเราจะพูดถึงนักแสดงผิวสีที่คนไทยและทั่วโลกชอบกันแล้วเนี่ย เราคงนึกถึงคริสโตเฟอร์ ทักเกอร์ ดอนซีเดล โจอี้ กาน่า และก็มีอีกหนึ่งคนที่ดังไม่แพ้ใครเลย นั่นก็คือวิลสมิท และคลิปนี้ผมจะมาเล่าประวัติของเขากัน วิลลาแคโรล สมิธ จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ 25 กันยายน คศ 1968 ปัจจุบันอายุ 54 ปี เป็นนักแสดง นักร้อง และเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ เช่น ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ เรื่อง Hitch และ The Pursuit of Happiness ชีวิตในวัยเด็กของวิลสมิท วิลสมิธเป็นลูกของวิลลาร์ด แคสโตเฟอร์ สมิธ ซีเนียร์ และแคโรไลน์ ไบค์ เขาเติบโตมาในย่านฟิลาเดลเฟีย เพนซิลเวเนีย ประเทศอเมริกา และได้รับการเลี้ยงดูแบบแบปติสต์ซึ่งเป็นนิกายหนึ่งในศาสนาคริสต์ เขามีพี่สาวชื่อพาเมล่า และมีพี่น้องอีก2คนที่เป็นฝาแฝดชื่อแฮร์รี่และเอเลน วิลสมิทนั้นเข้าเรียนที่โรงเรียนพระแม่แห่งลูร์ดซึ่งเป็นโรงเรียนประถมเอกชนแห่งหนึ่งในฟิลาเดลเฟีย ตามด้วยโรงเรียนมัธยมโอเวอร์บูธ พ่อแม่ของเขาแยกทางกันเมื่อเขาอายุ 13 ปี แต่แท้จริงแล้วก็ไม่ได้หย่ากันแต่อย่างใด วิลสมิทเริ่มแรปตั้งแต่อายุ 12 ปี และก็ได้ฝึกเขียนเนื้อร้องในเวลานั้น ซึ่งถ้อยคำที่เขาเขียนเนี่ยก็ค่อนข้างดิบและหยาบมาก แต่มีมาวันหนึ่งคุณยายได้พบสมุดเนื้อเพลงของเขา ซึ่งมันมีคำสาปเล็กๆที่วิลสมิทได้เขียนไว้ คุณยายได้เขียนหนังสือบนหน้าหนังสือของเขา ซึ่งอ่านว่าเรียนวิลลาร์ดคนฉลาดจริงๆ ไม่ต้องใช้คำพูดแบบนี้เพื่อแสดงออก โปรดแสดงให้โลกรู้ว่าคุณฉลาดเท่าที่เราคิด สมิธกล่าวว่าสิ่งนี้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเขาที่จะไม่ใช้คำหยาบในดนตรีกันเลย ชีวิตในวัยทำงานของวิลสมิท สมิธได้เข้าสู่วงการในปี 1985 และได้รับความนิยมในปี 1996 ทางด้านผลงานสมิธออกผลงานแรกในนามสมิธตั้งแต่สมัยที่เขาเรียนปีสุดท้ายใน high school และได้ออกผลงานเดี่ยวซึ่งเคยได้รับรางวัลแกรมมี่และ 3 รางวัล American Music Award โดยอัลบั้มเดี่ยวนั้นชื่อ Big Willie Style ทำยอดขายได้ถึง 8 ล้านชุด อัลบั้มชุด Willian ของเขา และซิงเกิล Will 2K ได้ 2 เพลงแพลตินัมและทำยอดขายไปถึง 2 ล้านชุด สมิธได้แสดงนำในภาพยนตร์ 2 เรื่องที่ติดอยู่ใน 50 อันดับภาพยนตร์ที่ทำรายได้จากทั่วโลกสูงสุดตลอดกาล ได้แก่ภาพยนตร์ฮิตซัมเมอร์ปี 1997 อย่าง MenInBlack ซึ่งเขาเป็นผู้บันทึกเสียงไตเติ้ลที่คว้ารางวัลแกรมมี่ และภาพยนตร์ในปี 1996 เรื่อง Independence Day ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบมากนะ แต่เสียดายนิดนึงนะครับภาค 2 เนี่ยทำต่อจากภาคแรกถึง 20 ปีกันเลย แล้ววิลสมิทเองก็ไม่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ด้วย เพราะเขาเบื่อกับหนังแนวเอเลี่ยน แต่ปัจจุบัน 2 เรื่องนี้ก็หลุดโผ 50 อันดับไปแล้วนะครับ สมิธยังได้แสดงนำในเรื่องภาพยนตร์โคลัมเบียพิกเจอร์เรื่อง Bad Boy ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดในปี 1995 โดยทำรายได้ไป 141.4 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุด ผลงานภาพยนตร์เรื่องอื่นๆของเขารวมถึงบทบาทการแสดงที่ได้รับเสียงวิจารณ์ชื่นชมในภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์เรื่อง Six Degrees of Separation Made in America Where the Day Take You สมิธได้รับตำแหน่งดาราดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมจาก NATO Soviet ประจำปี 1995 และต่อมาได้รับตำแหน่งดารานำชายแห่งปี 2002 นอกจากนั้นเขายังได้รับรางวัล International Box Office Achievement Award ในปี 1997 และยังได้รับตำแหน่งผู้ให้ความบันเทิงยอดเยี่ยมประจำปี 1999 จาก The NAACP Image Award นอกจากนี้เขายังเป็นผู้อำนวยการการสร้างบริหารร่วมกับเจดา พิกคิตสมิธภรรยาของเขาให้กับซีรีส์แนวตลกเรื่อง All of Us เรื่องช็อกโลกของวิล สมิธ ในงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 94 คริส ร็อกได้กล่าวเยาะเย้ยอาการโรคผมร่วงเป็นหย่อมของเจดา พิกคิตสมิธภรรยาของวิล สมิธ โดยได้เปรียบเทียบภรรยาของเขากับเดมี มัวร์ในภาพยนตร์ G.I. Jane จากคำพูดนี้วิล สมิธได้เดินขึ้นไปบนเวทีและตบหน้าคริส ร็อก หลังจากนั้นก็กล่าวห้ามไม่ให้ร็อกเอ่ยชื่อเจด้าอีก และหลังจากนั้นวิลก็ได้ขึ้นรับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในงานเดียวกันอีกด้วย ซึ่งเขาก็ได้กล่าวขอโทษผู้จัดงานและผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้ทุกคนต่อการกระทำดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้เอ่ยถึงคู่กรณีแต่อย่างใด ซึ่งปัจจุบันวิล สมิธก็ได้มาขอโทษคริส ร็อกแล้ว และขอลาออกจากออสการ์และถูกแบนไม่ให้ได้รับรางวัลอีกด้วย ส่วนด้านคริส ร็อกเองก็ไม่ได้เอาความวิล สมิธแต่อย่างใด ชีวิตครอบครัวของวิล สมิธ อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ วิล สมิธเป็นลูกของวิลลาร์ด คริสโตเฟอร์ สมิธ ซีเนียร์และแคโรไลน์ ไบร์เขามีภรรยาคนแรกชื่อซีรีส์ซัมปิโนและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อเทร สมิธและภรรยาอีกคนชื่อเจดา พิกคิต สมิธมีลูกด้วยกัน2คนคือ JadenSmith และวิลโล สมิธ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติวิล สมิธก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากด Dislike กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ